E... Mm. เป็นวันแรมหนึ่งคำเดือนสิบเอเป็นวันเสาร์ที่สิบเดือนสุลาคม2 5งพยยพวกเราเคยเข้าวัดเคยฟังเทศเคยไปรักษาศีลเคยทำบุญเคยไหว้พระภาวนาแต่ว่าอันนั้นดีแล้วมีเรื่องที่จะนำมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็คือ เรื่องของพระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้มีบุรุษแต่ว่าหลายคนน้อยคนก็ไม่ต้องพูดคนหนึ่งสแสวงหาสติสติเพศเนี่ยไปเจอกับพระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าว่าเธอจะหาสติเพศหรือจะหาตัวของท่านพูดทายบุรุษเธอพูดถ้าเธอหาสติเพศหรือหาผู้หญิงกับเธอหาตัวของเธอพบอะไรจะดี บุหรุคนนั้นเกิดเข้าใจทันทีก็เลยหยุดการค้าแต่ตื่นเพ่งไยิงนั่นการพูดการคุยก็เช่นเดียวกันทุกอย่างคือมันม้อมต,ตัวเราหนีจากตัวเราทัางนั้นคือว่าคนลืมตัวนี่คนหลงตนลืมตัวแล้วมีค่าน้อยที่สุดเพราะว่ามันมีแต่ความเดือดร้อนการพูดการคุยกันก็เช่นเดียวกันเราไปวัด ไปฟังเทศไปให้ทานแไปรักษาศีลไปไหว้พระภาวนาเพื่ออะไรก็เพื่อศึกษานั่นเองเราไปวัดก็ไม่ใช่ไปอื่นไกลคือไปดูกิริยาท่าทางเราจะทํำยังไงจึงจะเหมาะสมกับกิริยาท่าทางของเราอันนี้พ่อแม่หลวงพ่อหรือคนเฒ่าคนแก่ปูย่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังว่ากิริยา กิริยามารยาทไม่เหมือนกันคนเนาการฟังวันนี้กิริยามารยาทนั้นก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนเข้าไปได้รูปร่างอันเดียวกันทีแรกมันต้องไม่รู้มันต้องทําไปตามนิสัยสันดานเคยทําอย่างนั้นต้องทําอย่างนั้นทป็นไมเรื่องบันนี้ทางวินัยท่านก็ตัดเอาไว้ว่าดอกไม้ที่ต่างสีถ้าหากเส้นได้ดีเส้นได้คือพวงมาลัยสะนตพวงมาลัยเส้นได้ที่ฐาง เส้นได้ดีจ้างนายซ้างเขามาสลับสีก็โหน่าดูถ้าหากนายซ้างไม่ดีนะสลับสีก็ไม่เป็นเส้นได้ก็ไม่ดีดึงก็ขาดพัวออกไปเลยเลยไม่มีที่จะดูได้ที่หลวงพ่อนำมาพูดให้ฟังวันนี้พอสว่างญาติโยมมาทำบุญก็ามากพระสงฆ์องค์เจ้าเราก็เป็นการปาวรณา,ากันไปเสร็จสิ้นไปแล้วจะได้ออกไปทำธุระหน้าที่ของตัวเรา ให้เหมาะสมกับหน้าที่ของเราคนมันต้องรู้จักหน้าที่ของคนถ้าไม่รู้จักหน้าที่ของคนแล้วก็รู้จักหน้าที่อะไรมันก็ไม่รู้จักหน้าที่อะไรเลยรู้จักหน้าที่ของเปรตเปรตเปหลักษณะอย่างไงไม่รู้เพราะไม่รู้ลักษณะของคนหนึ่งสัตว์เดรัจฉานมีลักษณะอย่างไงไม่รู้อสุรกายมีลักษณะยังไงไม่รู้ไม่รู้ทั้งหมดเลย เพราะไม่รู้จักหน้าที่ของคนยังไม่รู้ทั้งหมดถ้ารู้จักหน้าที่ของคนความเป็นคนมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องรู้จักอันนี้หลวงพ่อเข้าใจอย่างไนแต่ก่อนหลวงพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จักว่าคนคืออะไรรู้จักจะไปเห็นแขนขาหน้าตามือเท้าเกิดมาแล้วก็เป็นคนเข้าใจว่าอันนั้นเป็นคนเป็นคนจริงอันนี้แต่ว่าจิตใจอาจจะเป็นสัตว์เดจสารก็ได้คำว่าสัตว์เดรสารานน่ะไม่ใช่แขนขาหน้าตามือเท้าเปลี่ยนนะ ฟังกันและจําได,ได้คือจิตไม่มีความละอายนั่นเองอันนั้นจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมันกําลังพูดกําลังคุยกําลังทํากําลังอะไรมันไม่มีความละอายไม่สํานึกตัวนั่นเองนะว่าคนหลงตนลืมตัวทั้งนั้นคือไม่ได้ดูตัวเราเลยมันก็คือไปคุยไปเนี่ยหนูพอเข้าใจอยู่ตอนเ้าหลุกเข้าใจน,น,น,นี่ว่าคนหลงตนลืมตัวเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะมันไม่รู้จักหน้าที่ของคน,น,นเปรตแบบนคือ ไม่พอเป็นพูดไม่พอไม่จบไม่สิ้นหากินก็ไม่พอไม่จบไม่สิ้นได้อะไรไม่พอเป็นเรีกว,ว่าไม่พอเนาะปากพ่อรูเข็มพองพ่อขู่เขาวันพ่อแม่ขูบาอาจารย์เราให้สั่งเตะเป็นปากมันเล็กพองมันโตกินทลันพลนอันนี้ก็เข้าหลักเดียวกันนีวพูดจนตายเลยเกิดมาหลุดท้องแม่มาพูดเดียวจ้านั้นลนะ ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเลยโอ้หลักษณะเปรตเป็นปีงอย่างนี้ก็พ่อเรารู้หลักษณะความเป็นคนแล้วอาสุรกายแบบเนี้ยฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องดีชั่วไม่รู้เรื่องเลยไกลจากความจริงพูดความจริงให้ฟังปฏิเสธไปเลยเรียกอาสุราอาสุรแล้วไกลนะที่หลวงพ่อเข้าใจไม่ได้แปลก,กับตัวหนังสือเนี่ยอาสุรกายเป่าไกลจากคนจริงไกลจากคม,กกคมสอนของพระพุทธเจ้า ไกลจากความที่จะให้เป็นคนมันดิ่งลงไปทางที่ผิดเหรอมันเป็นสัตว์นรกบก็หมายถึงมันร้อนลอนละอุอยู่มีคนใดพูดให้เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจความหมายอันนั้นใจมันเป็นไม่ใช่แค้งขาหน้าตามือเท้าเป็นนะอัน,นที่พูดให้ฟังญนะาติโยมมาทําบุญก็ฟังเอาไว้จะย่าเสื้อาตมาเนี่ยพระสงองค์เจ้าก็ฟังเอาไว้อย่าเสื้อ,อาะมาเอาไปพิจารณาเอง ตอนเศ้าอาจจะมาเข้าใจเรื่องนี้ประมาณตีห้านี่แหละดูลายมือยังไม่ชัดดืเข้าใจอย่างโอ้เปรตสัตว์นรกสัตว์ดเดลัสานอะตุลากายมันไม่ใช่มีตนมีโตผีก็ไม่มีตนมีโตเทวดาก็ไม่มีตนไม่มีโตมันเป็นเพียงสมมุติคือสมมุติให้ใจมันเปลี่ยนเท่านั้นอมันนี่คนเหมือนเนี่ยใจก็คือคนนี่แหละตัวคนนะคือหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างมีในนี้ มีเทวดามีคนมีมนุษย์มีพระอินทร์มีพระคมที่สุดพระเดียเจ้าก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่หรืคนเนื่อตะกวนเป็นคนก็เลือกเอาได้บ้านคนแปลว่าวรคนแปลว่ากวรอย่างที่ญาติโยมคงจะเห็นข้าวหนมเส้นบ้านหนวพ่อเลี๋ยเขาปุ้นทางนี้ดี่เอาเข้าวหนมเส้นขาน้าวหนมจีนเนี่ยทีแรกมันเป็นเม็ดมามาปนเขา้าให้ยัางไงหลวงพ่อไม่รู้ดิแล้วเขามานวดมาคันเป็นเละไปเลย ไม่มีเส้นไม,ม่อะไรเนะี่ยวันนี้เขาไปตากเอาข้าวอันนั้นเร็วเวไปบีบลงน้ําพอดีมันตกลงน้ามันเป็นเส้นก็เลยเลือกได้เลยอันนั้นเหมือนกับคนคนเหมือนก,นกับที่เราคนเข้ากันนั่นแหละแต่พอดีไปลงใส่น้ำร้อนมันเป็นเส้นก่อนเป็นคนเลือกอไ,ได้เลยเป็นมนุษย์มนุษย์จึงว่าแปลผู้จิตใจสูงหักห้ามจิตใจได้เลือกคัดจัดหาเอาได้เมื่อความเป็นคนมีแล้วความเป็นเปรต ความเป็นสัตเจลสารความเป็นอสุรกายความเป็นส well. so ัตว์นรกก็ลดน้อยไปความเป็นคนก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นความเป็นมนุษย์ก็เกิดขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเมื่อความเป็นคนสมบูรณ์แล้วนะความเป็นคนสมบูรณ์คนนั้นยังเป็นมนุษย์นะไม่ใช่ว่าเป็นคนเกิดขึ้นมานี่เป็นมนุษย์ได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้นแต่ตัวจะมาเข้าใจอย่างนี้คนอื่นจะเข้าใจอย่างไงไม่ทราบตอนนั้น เมื่อความเป็นคนสมบูรณ์โอ้คววมันเป็นมนุษย์มันก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเหมือนกับต้นไม้นี่เองมันค่อยงอกค่อยงางค่อยโอ้เมื่อความเป็นมนุษย์สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วความเป็นคนคนมสมบูรณ์ความเป็นมนุษย์ก็เป็นสมบูรณ์วาวเป็นเทวดาก็ค่คคอยมีขึ้นมีขึ้นมีขึ้นจยมีกับเป็นอันเดียวกันเข้าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเข้าใจไหมเข้าใจคือมีกับเป็นเนี่ย มีมันค่อยเป็นมันค่อยมีขึ้นเป็นขึ้นนะมันค่อยเป็นตัวมันเองนี่ความเป็นเทวาดาก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นความเป็นเทวนา,าก็คือมีความละอายนั่นเองเราจะพูดอะไรทําอะไรคิดอะไรดูกิริยาท่าทางเนี่ยมันต้องมีกิริยามารยาทบ้านหลวงพอ่อกิริยามารยาทกิริยาท่าทางท่านสอนนีคนเฒ่าคนแก่ท่านสอน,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 สอนลูกสอนหลานเวลากินข้าวเนี่ย ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเลยพ่อหลวงพอ่อแม่หลวงพอ่อเมือปู่ย่าตายายเคยสอนจัดสอนลูกก็สอนไม่ได้ไม่สอนเห็นเขาทําผิดก่อนยังไม่สอนสอนไม่ได้พ่อแม่บอกงนะั้นกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วจกสอนเขาบน่นเรียกมาถ้าสอนเวลากินข้าวเนี่ยเขามีความไม่พอใจเขาจะวางข,งข้าหนีเขาจะไม่กินเลยฉันบอกอย่างนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านสอนเพราะ มันมันไม่พอใจมันนี่ยมันไม่ฟังเลยมันก็หนีเลยเลยไม่ได้สอนเหมือนเลยเข้ากวมันก็ไม่ได้กินคุณรูปมันก็ไม่ได้บัดนี้กินข้าวดีเรียบร้อยเราเรียกมาทั้งหมดเลยมาเรามีเรื่องนั้นนั้นอย่างนี้จะพูดให้ฟังอย่างน้วก็พูดให้ฟังอ้อมไปอ้อมมาเขาใจดีเขารับฟังได้นี่ว่าการสอนคนเขาเช่นเดียวกันจังหวะไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยอะไรทั้งหมดกินข้าวลงไปเราจับอาหาร มือเราเนี่ยวิ่งไปจับอาหารแล้วก็ให้รู้เอาเข้ามาในปากเราเชี้ยวเข้าเข้าไปก็ให้รู้เราเกิือนข้าลงไปในท้องก็ให้รู้เมื่อเราไปคุยอยู่แล้วไม่มีโอกาสเลยหลวงพอ่อไม่มีเวลาที่จะรู้ได้อายุสี่สิบหกปียังรู้เรื่องนี้ขึ้นมาโอโ้โหมันตายแล้วนี่ คนอายุสี่สิบหกปีไข้าตายแล้วนะอายุแปดสิบแปดปีตายแล้วอันนี้ไม่ยังไม่ถึงแปดสิบปีนี่เพิ่งได้เจ็ดสิบกว่าปีนี่เองคนอายุแปดสิบปีเราโหตายแล้วแก่แล้วได้ครึ่งตัวแล้วนะอันนี้พวกเรามีคนมาพูดให้ฟังโดยความจริงใจหน้าที่ที่จะสํานึกไจหลวงพ่อเคยพูดบ่อยๆเรื่องนี้แต่มันไม่รู้มันไม่ลูกจําเป็นเพราะมันไม่เข้า มันอัดแน่นอยู่เขาว่าเอิน้ำสาลนแก้วไม่ยอมเปลี่ยนกิริยาท่าทางไม่ยอมเปลี่ยนกิริยามารยาทไม่ยอมเปลี่ยนอาเดชมเขาเอิที่คือขมเห็นดิงโยติทิฏฐิขนงตัวเองว่าบางทีเห็นผิดเป็นมิตรสาธิฐิบางทีเห็นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิทิฏฐิเป็นเพียงามเห็นเท่านั้นเองดังนั้นที่หลวงพ่อนํามาอธิบายให้ฟังหรือมาซีแจงแสดงเหตุผลให้ฟังนี้เป็นของง่าย นิพพานก็อยู่ที่นี่นรกก็อยู่ที่นี่อะไรอะไรทั้งหมดรวมอยู่ที่เราเนี่ยเดี๋ยวบอกคนเราให้รู้จักเลือกคัดจัดหาเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่มีค่ามีคุณถ้าหากเราไม่รู้จักเลือกคัดจัดหาเอาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์สิ่งที่ไม่มีค่าไม่มีคุณแล้วก็เกิดมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่นีแล้วก็นอนสืบพัน อุจจาระไปต้องตายไปเหมือนกับสติละกา่นั่นเองไม่มีประโยชน์เลยคนมาเกิดเป็นคนเนี่ยเหมือนกับไปค้าขายคนได้ค้าขายเปลี่ยนได้กําไรคนได้ค้าขายไม่เปลี่ยนขาดทุนยับเยินไปหมดเสียไปพ่อแม่ปู่ย่าตายายหาเงินหาทองไว้เสียไปหมดเลยตัวเองหาไม่พอเอาของพอของแม่ไปไสจ่ายไปหมดอีกแล้วแม้แต่ที่ดินก็เอาไปขายจริงหมดเลยี่คนค้าขายไม่เปลี่ยน คนที่ค้าขายเป็นกับคนจีนมาจากเมืองจีนหลวงพ่อเคยรู้กันสองคนแกเป็นคนจังหวัดหนองคายมาตั้งอายุในเกณฑ์หกปีเขาไว้ฝังคนมามาในเมืองไทยนุกก่งกางเกงพร้อๆเมืองเมืองจีนนี่ทุกข์มากเขา่าอยังไนหลวงพ่โอโเข้ามาถืยเมืองไทยสบายใจเข้าไปมาก็เลยมาเป็นลูกจ้างเดือนหนึ่งหกสลึงเงินเดือนเดือนหกสลึงเคยมีนะ เงินเดือนหนึ่งหกสลึงบาทห้าสิบบาทตาไปอยู่โรงโต้มขเขาเพียงได้กินข้าวกับพอมันว่าอย่างไรไม่เอาเงินก็ได้ให้ได้กินข้าวกับพอเนี่ยข้าวก็กินกับเขาเขาให้เดือนหนึ่งบาทห้าสิบบาทําระยะสามปีทาได้เงินเดือนเดือนหอดีจากนั้นก็ไปรับเงินเดือนหกบาทนำเท่าแก่เท่าแก่ก็เลยหางานให้ทําทํางานมากแล้วเดือนหนึ่งหกบาททํางานมากแล้วเป็น เป็นหลวงจู้เขาเออหลวงจู้วันนี้เก็บเงินเก็บทองเขาหลวงจู้ทางทางนี้ว่าอย่างไงเพรามันทราบที่คนเก็บเงินว่าอย่างไงเหมือนกันนะเขาเออหลวงจู้ไปเก็บเงินน้าคนนั้นไปเก็บเงินคนเขียนหนังสือไม่ค่อยเป็นเรียนหนังสือไปด้วยเก็บเงินไปด้วยได้เงินเดือนหกบาททำอยู่ประมาณจกสามสี่ห้าปีเขาคิดให้เงินเดือนสิบสองบาทเลยต่อมาจนเป็นบริษัทเดี๋ยวนี้เนี่ยเปรมดำลง กับไทยออมมอนหลวงพ่อรู้ดีพวกนี้ไปอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อเคยได้คิดค่าสมาคมด้วยกันมีแหละการค้าขายเป็ดได้กําไรพ่อแม่ก็มาอาศัยได้เพื่อนฟูงก็มานี่เรียกว่ามาเกิดเป็นคนอย่าให้เสียความเป็นคนเราต้องพยายามทําตัวของตัวให้เป็นคนขึ้นมาได้อย่าเป็นเปรดอย่าเป็นผีอย่าเป็นสัตว์นรกอย่าเอาความชั่วมาเป็นความดีอย่าเห็นผิดเป็นถูก ยาเห็นทุกข์ว่ามันเป็นความสุขมันผิดไปคิดให้ฟังใกล้ๆพราพพระพเจ้าวาสอนให้คนรู้จักของจริงของจริงนี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คนเกิดมาเนี่ยไม่อยากตายมีที่ไหนในโลกไม่ตายบ้านเมืองที่จเจริญอเมริกานู้นเขาว่าเงินทองก็มากยาก็มากอะไรก็มากบ้านเมืองจเจริญการศึกษาเราเรียนดีทุกอย่างก็ตาเยเหมือนกัน เกิดมาแล้วต้องตายท่านั้นนี่แหละความจริงเราจะเอาอะไรไว้เราจะเอาชั่วหรือจะเอาดีไว้พระพุทธเจ้าท่านสอนหนักสอนหนาเรื่องสอนของจริงถ้าเราเกิดมาเป็นคนเาต้องตายแน่เราจะสร้างคนดีหรือสร้างคนมั่วอย่างพระเทวทัตสร้างขนมั่วก็เหม็นอยู่เท่าทุกวันนี้อย่างพระพุทธเจ้าสร้างคนดีก็หอมอยู่ทุกวันนี้เนี่ยูบสามดอกที่เรามาจุดในที่นี้รู้จักเลยคาย ก็ทําดีคําพูดก็ทําดีคิดก็ทําดีหอมทุบสามดอกทุบสามดอกอันนี้ไส้จนหมดท่าดก็ได้หอมหอมเส็ยงดังเราได้ยุงได้อันนี้แก่ความจริงแล้วทุบสามดอกนั้นหมายถึงกายทาดีคําพูดพูดดีใจคิดเต็ในทางที่ดีเมื่อความดีมีแล้วหอมได้มาจากอินเดียมาจากกิโลมาจากเมืองไทยนี่เคยรู้ เคยคาดไลยไหมในกิโลสามพันกิโลสามพันกิโลสามพันกิโลยังหอมมาถึงเมืองไทยได้ไม่เฉพาะเตืมเมืองไทยนะบ่นี้มันยังหอมไปเมืองลาวเมืองเขมรที่ไหนหลวงพ่อก็ไม่รู้แล้วประเทศควมเหม็นพระเทวทัตก็เกิดในประเทศอินเดียเหม็นไปเท่ากันนะครับสามพันกิโลเท่ากันอประมาณสามพันกิโลอันนี้แหละวามจริงนี้จะวามจริงไปไม่ได้ เราเกิดมาเป็นคนเนี่ยจะทำยังไงจะทําชั่วหรือทําดีเลือกเอาให้ดีทุกคนมานี่หลวงพ่อพูดแต่คนจริงหลวงพ่อไม่ได้เตี้ยนแปลงคําพูดวันนั้นพูดอย่างนั้นวันนี้พูดหลวงพ่อชอบพูดคนจริงความจริงจึงเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้จึงว่ากลัวแต่จะมาเกิดเป็นคนมันจะทําพ่วถ้ามาเกิดครั้งที่หลังมันจะทําชั่วหรือมันจะทําดีไม่รู้แต่ในขณะนี้ปัจจุบนนันน ทำดีเอาไว้อย่าทำชั่วนี้แหละพระพุทธเจ้าจูงให้รู้ปัจจุบันแก้ปัจจุบันอดีตอนาคตมันไม่แก่เพราะเราตายไปแล้วยังมาเกิดจะได้มาเกิดหรือไม่ได้มาเกิดไม่รู้จะทำดีหรือทำชั่วไม่รู้ที่เราซานแล้วเนี่ยเรามาเกิดแล้วเป็นคนแล้วหรือยังทำดีหรือทำชั่วเราไม่รู้ปัจจุบันนี้ต้องรู้ทุกคนเลยเมื่อเรารู้ปัจจุบันแล้วอดีตเราก,ก็รู้ได้อนาคตเราก็รู้ได้แต่ขออย่างเดียวแต่จะให้ได้มาเกิด เป็นหนังก็ไม่ออกถ้าเกิดแล้วก็ตายจิมาเกิดเป็นคนตายอย่างคนมาเกิดเป็นสัตว์แลสานตายอย่างสัตว์แลสานมาเกิดเป็นเทวดาตายอย่างเทวดามาเกิดเป็นพรมตายอย่างอินยังพรงมเกิดอันใดตายอันนั้นทั้งหมดต้นไม้พืชนักก็ตายเช่ยเด็ดนี่หลวงพ่อเข้าใจตอนนี้จิตวิทราบซึ่งไม่หวันไหวไม่งอนแงน่งไม่คอนแขนใครจะพูดอย่างไงก็าตามนี่แหละของจริงเรียกวารีศัตร สัจจะแล้วของจริงเกิดเป็นคนจิตใจเป็นเตหมความเป็นคนแล้วตัดจะแล้วของจริงแล้วผมเป็นคนไม่มีเลยนี่เกิดเป็นคนเป็นสติรสารนี่จริงเลยหันไปทางโน้นแล้วนี่สั้นๆนะจริงว่าเกิดเป็นคนคนเอาามเป็นคนมาให้มันได้ไปอยู่ที่ไหนก็องให้มความเป็นคนอยู่เรื่อยๆอย่าให้เป็นเตเป็นสตวิลสารเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกขึ้นมา เราพยายามให้ความเป็นคนสมบูรณ์อัดแน่นหรือมั่นคงแล้วก็พยายามให้เป็นมนุษย์ขึ้นมาพยายามให้เป็นเทวดาขึ้นมาพยายามให้เป็นอินเป็นขึ้นมาที่สุดก็เป็นพระเรี่ยบุคคลได้คําว่าพระเรียบุคคลนี่หมายถึงบุคคลผูท้ที่รู้จักทุกรู้จักสุขรู้จักที่สุดข,ของทุกรู้จักเหตุให้เกิดทุกรู้จักวิธีดับทุกทําอย่างนั้นบรรดับอย่างนั้น ทำอย่างนั้นมันแก้อย่างนั้นอันนั้นจ่ะเป็นนิตรานก็ได้เป็นอริยบุคคลก็ได้จะว่ายัางไงได้ทางนั้นมันเป็นเรื่องสมมุติจู่ให้รู้จักสมมุติจริงๆแต่คนเราไม่เข้าใจเลยเมื่อไม่เข้าใจแล้วเนี่ยก็จะสาธุไปเอาบุญบุญก็ไม่รู้บุญคืออะไรไม่รู้เลยนึกว่ามันเป็นส่วนเป็นตัวบุญคือไม่ทุกนั่นเองถ้าเราทำบุญอยู่เราทุก แล้วก็ตกนรกแล้วก็มีบาปเหมือนกันเอสเตียรทุกคนที่มานี้ฟังแล้วจดจําอย่าเชื่อถืออย่างนี้ท่านบอกว่ายอย่าเชื่อถือที่เขาพูดตามกันมาอคือกลามาสูตรอย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือกันมาอย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทําตามกันมาอย่าเชื่อถือโดยเห็นว่ามีอยู่ในตํารากัมพีอย่าเชื่อถือ โดยการนึกเดาเอาเองหรือนึกคิดเอาเองที่สุดครูอาจารย์ก็ไม่ให้เชื่อถือเลยเราต้องใช้สติปัญญาพิจะะารณาให้เห็นจริงตามความเป็นจริงเรียกว่าัจัดจแท้เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้คนทุกคนเกิดมาต้องตายบทน,นี้ก็จําไว้ทุกคนอยู่ที่นี่ตายหมดทุกคนเนี่ยแต่ต้องประสบกับอันนี้ทุกคนจวนจับมดลมหายใจเนี่ยต้องแน่นอนจิงว่านี่วามจริงทําไมจึงไม่ศึกษาก็เพราะไม่รู้นั่นเอง ไม่พูดของจริงให้กันฟังนั่นเองนิพพานมันต้องเอาใจในขณะนี้ศึกษาได้ในขณะน,นี้เห็นในขณะน,นี้ถ้าไม่เห็นในขณะนี้แล้วต่อหมายถึงว่าพรุ่งนี้เราจึงจะรวยพรุ่งนี้เราจึงจะไปหาเงินอันนั้นมันเป็นการคาดคิดจะได้ไม่ได้ไม่รู้ถ้าเราหาเดี๋ยวนี้เนี่ยเงินมันก็ได้มาเดี๋ยวนี้นี่เองถ้าเราไม่หาเดี๋ยวนี้เงินมันก็ไม่ได้มาเดี๋ยวนี้นี่เองนี่ความิงที่นํามาเล่าสู่ฟังวันนี้เป็นวันแรมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันเสาร์เป็นวันที่สิบแปดเดือนตุลาคมพรุ่งนี้ก็จะมีกระถิ่นจะมาถวายที่วัดนี้ก็จะจะเทศให้ฟังเรื่องกระถินก็ต้องเทศอย่างนี้แลหละหลวงพอ่อจงพูดอย่างนี้เพราะหลวงพ่อไม่มีเรื่องอะไรจะพูดสวรรค์ตายแล้วยังเอานนก่งพ่อพูดไม่เป็นนรกตายแล้วจึงจะไปตนลกนรกหลวงพ่อพูดไม่เป็นแต่หลวงพ่อพูดเป็นแต่ก่อนเดี๋ยวนี้หลวงพ่อไม่อยากพูดเพราะมันเป็นของไม่จริงถ้าพูดของไม่จริงเขาว่าอย่างไงเขาว่า พูดไม่จริงกอหลอกลวงโกหกพูดเท็จอะไรท่านพูดไปอย่างนั้นพุกคนต้องแก้นิสัยเดิมนะที่หลวงพ่อพูดเนี่ยจะแก้ได้ถ้าหาไม่แก้ก็หลวงพ่อไม่ได้บังคับเลยเพียงหลวงพ่อน,นํามาเล่าให้ฟังถ้าอยากแก้นิสัยเดิมของเราเราแก้เลยทันทีเราจะได้นิสัยเดิมจะค่อยเปลี่ยนไปจางไปจางไปจางไปแล้วนิสัยใหม่ๆขึ้นมา มันจะค่อยพอกคูนขึ้นคูนขึ้นคูณขึ้น,น,นมากขึ้นมากขึ้นนิสัยเดิวก็หมดไปเลยเอาสมมติให้ฟังถ้าเราเนี่มันเปือเป้อนเปื้อเลอะเลือนไปวันนี้เราเอาผงเอาน้ํามาขัดยี่สกแล้วมันเอาผ้าแซลงไปแ่เราไม่ยอมันก็ได้แซไปานานๆจับวันหนึ่งสองวันแล้วก็ไปจับโจกของที่ก็ได้มันจะจา,จางเองมันแซหลายที ทำทุกวันทุกวันผลที่สุดมันที่มันติดผ้าเราที่มันสกปรกมันจะหมดไปเองผ้ามันจะค่อยสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นผลที่สุดก็เป็นผ้าที่ละเอียดเหมือนกับผ้าเอาออกมาจากโรงงานนั่นเองเด็กๆก,ก็เหมือนกันเด็กๆยิ่งดีเหมือนกับผ้าออกมาจากโรงงานเป็นพับถ้าอามาใส้นานแล้วก็ขี้ฟุน้นอะนเเปื้อนติดเข้านี่ถ้าหากเราสอนกันเต้ตัวเล็กๆแล้วหลวงพ่อคงจะดีมากถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นที่เป็นน้องสอนกันมาอย่าเพิ่งทําอย่างนั้นน้องอย่าเพิ่งทําอย่างนั้นพี่อย่าเพิ่งทําอย่างนั้นลูกในสามีภรรยาก็สอนทำน,นั้นหลวงพ่อเข้าใจว่าจัดเป็นผ้าที่สดสวยน่าดูน่าสมหลวงพ่อเข้าใจ่างนั้นเอาแหละที่หลวงพ่อได้ให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสกิจใจวันนี้ก็เห็นว่าสมควรเก่เวลาแล้วท้ายที่สุดนี้อาจจะมาพร้อมด้วยพระสงฆ์ได้ญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ในสถานที่นี้ อาจจะมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระลานตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของพวกเราให้พวกเราได้พิจารณาตัวเองดูจิตดูใจของเราจริงๆอย่าไปดูคนอื่นมากถ้าไปดูคนอื่นน่าทาหบอกคนหลงตนลืมตัวอย่างที่หลวงพ่อยกหัวข้อให้ฟังมีบุรุษคนหนึ่ง แสวงหาสติเพศสติเพศมันหนีไปที่ไหนเราไม่รู้เรายังติดตามมันไปเลยมันก็หลงตนลืมเราไม่ต้องไปหาใครพยายามดูจิตดูใจเราเนี่ยเมื่อเราเห็นตัวเราแล้วนั่นแหละคือเห็นธรรมะคือเห็นพระพุทธเจ้าคือเห็นพระธรรมคือเห็นพระสงฆ์ตัวพระสงฆ์คือตัวเราเนี่แหละประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนให้ฟังิริยามารยาทอะไรไม่ดีปลดเปื้องออกไปในขณะนี้แล้วก็หมดไปของสกปรกหมดไปแล้วของดิีจะค่อยมีขึ้นมีขึ้นมีขึ้นที่สุดเราก็เป็นภาริยบุครคลได้ขอให้ทุกคนทุกคนจงได้พบได้เห็นภาวะสนิทจิตใจเป็นอย่างนั้นในขณะนี้จงทุกทุกคน